ทำไมนางร้ายเรื่องนี้ถึงโง่จังหวะถ้าฉันเป็นนางร้ายนะฉันจะตบนางเอกให้คว่ำเลยแล้วส่วนนางเอกให้พูดไม่ออกเลย
จัดให้ตามคำขอ
ฮะอะไรนะ ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือละครที่เธอดู
เสียงเหมือนระบบเลย แล้วเธอพาฉันเข้ามาทำไม
ก็เธอบอกว่าเธออยากมาเป็นนางร้าย
ฉันแค่พูดไปเล่นๆเอง
เธอเข้ามาแล้วเธอก็พูดตามที่เธอพูดเล่นไปละกัน
งั้นช่วยเปลี่ยนเสียงฉันให้เหมือนนางร้ายที
จัดให้ตามคำขอ
เสียงฉันเปลี่ยนแล้ว เนื้อเรื่องน่าจะเริ่มหลังจากที่ฉันไปเล่นน่ะ หนีไม่ทันอีกแล้วเรา
เดี๋ยวเราช่วยนะ
ขอบคุณนะที่ช่วยชุบเรา
ไม่เป็นไรหรอก สนใจมาเข้ากลุ่มเราไหม
คิดในใจนี่ไงบทเริ่มแล้ว
โอเค
เมื่อไรแก้วจะมา
พี่บอยจะสนใจอีแก้วทำไมคะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
อ๋อเปล่าเปล่าไปหน้าที่กอบตาไปมา
ถ้างั้นทุกคนเราจะเชิญเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มนะ
นายทุกคน
งั้นเรามาแนะนำตัวกันนะ เริ่มจากเพื่อนใหม่ก่อนเลย
สวัสดีนะ เราชื่อซันนี่อายุ 19
โหสวยจังผมชื่อบ่อยนะอายุ20ยังโสดอยู่
My name is Lynn. I'm 19 year old.
ผมชื่อเต้นะครับ อายุ 18 ครับพี่สาว ผมพูดไทยไม่ได้ครับ
คนนี้เขาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะเลยพูดไทยไม่ค่อยชัดเขาบอกว่าเขาชื่อคิรินนะอายุ 19
เราชื่อเมนะอายุ 20
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ
อ้าวผู้แทรกน้องเขา
โทษนะ เราไม่เห็นว่ามีตัวน่ารำคาญอยู่ตรงนี้
ไปเล่น 99 คืนกันไหม ทุกคนตอบโอเค
3 ชั่วโมงผ่านไป เค
คิดในใจนี่ไงเริ่มแล้ว
เลิกยุ่งกับเต้และบอยได้ไหมใบหน้ามุย
อีกอย่างหนึ่งนี่คือเสียงจริงของกูจะแย่งพี่บอย และเต้ไปจากกูไม่ยอมกูจะบอกทุกคนว่าไม่ด่ากู เพราะพวกแกก็เป็นแค่ตัวละครที่ระบบสร้างขึ้นยังไง ก็เทียบฉันกับฉันไม่ได้หรอก
ฉันไม่ใช่ตัวละครเนี่ย
เป็นไปไม่ได้พวกแกเป็นแค่ตัวละคร
อย่ามานาง โลกาก็ผลักใส่และสิ่งเหลวแหลกสวรรค์ไม่เหลียวมองแบคทีเรียไม่ชายตาเหมือนหมาเน่าที่เน่าเกินกว่าเชื้อโรคจะอยู่ได้ต้องอาศัยใต้พาสุธาไม่ให้ใครพบ
โอ๊ยฉันเจ็บนะ
คำสรรพนามมหาวิทยาลัยนอ
ฮือฮือฮือไม่ต้องร้องนะ
เราคิดว่าซันนี่ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะ
มีอะไรกันหรอเพื่อน
ซันนี่เธอแกล้งเมย์ทำไม
ๆว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้เราเลยเตรียมคลิปเสียงมาตอนที่เราอัดไว้
ผมชอบคนนะซันนี่มาเป็นแฟนกันนะ
แค่ค่ารักนะคะคุณแฟน
แจ้งเตือนคุณต้องออกจากละคร
นี่ฉันออกจากละครแล้วเหรอเฮ้ยคิดถึงบอยจัง
เฮ้อคิดถึงซันนี่จัง
นายอยู่ที่ไหนกันนะ
ที่ไหนกันนะ
ไปเดินเล่นดีกว่าคลายเครียด ขอโทษนะเราไม่เห็นน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแต่เธอใช่ซันนี่ไหม
นายคือบอยเหรอ
ใช่เราคือบอย
สนใจไปกินข้าวกันไหม
โอเคครับ ปกติเวลาเรากิน KFC ก็ไม่ได้อะไรขนาดนี้
ทำไมรักคาเฟ่ซีมันก็สูตรเดิมตลอดไม่ใช่เหรอ
ถ้าจะเพราะมีเธอนะที่อร่อยขึ้น
ไปนอนบ้านเราไหม
เคครับคุณแฟน
อันนี้บ้านเรานะ
หน้าตาบ้านสวยเหมือนคนชวนเลยสวยกว่าด้วย
เราไป นอนก่อนนะ ห้องนายอยู่ชั้นล่างนะ
เค
อร่อยจังง่วงแล้วไปนอนดีกว่า Ziz
5 เดือนหลังจากวันนั้น
แต่งงานกับเราไหม
แต่งแน่นอน
หลังจากนั้น2 ปี
แม่ค่ะหิวแล้วค่ะ
หนูก็หิวเหมือนกันค่ะ
งั้นไปกินข้าวกันเลยค่ะ
เอานะ ทุกคนอันนี้คือคลิปละครสั้นอันแรกของเราเราเลยยังไม่ค่อยเก่งมาก ถ้าทุกคนชอบหรืออยากให้ทำเนื้อเรื่องแบบไหนอีกคอมเมนต์มานะ